คนไหนอยู่คือคนนั้นโดนรัก คนไหนไม่อยู่เราก็ต้องตัดออก จริงไหม
ผมเลิกแล้ว
เลิกแล้วต่อกัน นะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณค่ะ นะ อยู่ให้รักกัน ถ้าไม่รักกันก็ไปนอนก่อนแล้วก็มารักกัน
<laughs>
จริงไหม
นี่คือวลีเด็ด
อันไหนไม่ถูกใจก็เราต้องคุยกัน อย่าไปเก็บไว้ข้างใน คุยแล้วให้มันออก อย่าไปเก็บ อย่าไปคิดเอง ทุกอย่างอย่าไปคิดเองจำไว้นะ ถ้าไม่พอใจ คุณไม่พอใจฉันเรื่องอะไร ถามเลย ฉันไปทำอะไรให้คุณอะไรเงี้ย คือตรงๆเลย อย่างนี้ ไม่ต้องไปหน้าบึ้งหน้างอ เขาก็ไม่รู้ว่าคุณโกรธอะไรมาเงี้ย ไม่ได้ ถ้าอยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่สถานที่เดียวกัน บ้านหลังเดียวกันต้องรักกัน
ค่ะ
ไม่ต้องแยกหมู่ คืออยู่ด้วยกัน กูกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไม่ใช่ นั้นเราไม่ใช่บ้านหลังเดียวกัน เข้าใจไหม อันนี้คนที่หัวหน้าครอบครัวเขาหนักใจ อ่าฮะ บางครั้งเขาพูดแรงคนนี้ก็ไม่ได้ พูดแรงคนนี้ไม่ได้ คนที่หนักคือคนกลาง นะ เรามีหัวหน้าที่ดี ถ้าเราไม่มีเขาเราก็ไม่มีจุดตรงนี้ยืน เราก็ไม่รู้จักกัน ก็ไม่รู้จักคนคนนี้ด้วย
ใช่ค่ะจริงค่ะ
จริงไหม ฉันต้องโฟกัสไปลุงพลป้าแตน ฉันไม่ได้โฟกัสคนไหนไปคือไป เราเสียใจแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หาย ทุกอย่างจำไว้นะ อือฮึนะ
ชอบตรงนี้แหละอือฮึอือฮึนี่แหละ
สิ่งดี ไม่รู้อ่ะ ก็ใครอ่ะเพื่อนอีกคนเขาติดก็เขาจะขึ้นก็ก่อนไง
โอเคครับ
นะโอเคนะ กินข้าวกันยัง ใครจะกินอะไร จะกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรไปสั่งมา ลุงจิมมี่จัดการหน่อย
สั่งได้อยู่ครับโอเค เดี๋ยวสั่งให้
เพราะว่าซื้อถั่วมาอยากกินฝีมือสาวมนจ้ะแม่
อ่า
ใครอยากกินส้มตำสาวมนซื้อหอย3ถุง
จ้ะแม่
มีกันจอง มีถั่วฝักยาว
จ้ะ ทำก้อยหอยใช่ไหมคะแม่
ไม่รู้สิ ไม่มีฟันจะกินได้ตำป่า
อ๋อตำป่าใส่
ของอยู่ในรถ เดี๋ยวไปเอาของฝาก
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่บ้านออกมาก่อน เดี๋ยวให้เขาจัดว่าเขาเขียนชื่อมาหมดว่าของ
จ้ะ
มาแม่มา
ใคร
อ๋อมีของฝากด้วยนะคะ
แล้วมีคนเขาหนีแล้วเนี่ย
แม่คะแม่คะ ค่ะกล่าว
และนี่ก็เป็น FC นะคะ มากันทั้งครอบครัวนะคะ แม่นกนะคะ แม่นกจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนได้เจอครั้งแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะไหว้องค์ปู่ได้เลยนะคะมีธูปค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะมีธูปนะคะขอพรได้เลยนะคะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวแอดก็จะเตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดนะคะ นี่คือมาอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ เมื่อครู่นี้ก็ที่ดูในคลิปนะคะ ก็คือเป็นแม่นกนะคะ ตัวจริงเสียงจริง พี่อดิศร เก็บอันนี้หน่อยค่ะ FC มา ล่าสุดคนใหม่ <laughs>
สีสั่งแล้วเหรอ
มา
อันตัวไหนเก็บตัวไหน
ทักทายกับแอดชายแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะแอด
อ๋อเดี๋ยวคง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โทรไปตามนุกกี้นะคะนุกกี้รีบมานะคะ
ครับผม
ดูหน้าหนูก่อนนะคะดูหน้าหนูก่อนคือลงรองพื้นไม่น่าจะถูกเบอร์นะ <laughs> รีบมาก
อืม
ก็ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น
มีคนถามว่านุกกี้ไม่รำหรอนะฮะก็เลยถามว่าอ้าวไม่ได้ อ่าคือไม่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ
ใช่เพราะว่า
ก็เลย
FC แม่นกนะคะเพิ่นก็เหมือนกับมาด่วนด้วยนะคะ
อ่า ครับผม ใช่
พวกเรานี่ก็แบบรีบกันเนาะแต่ละคนพี่ๆก็รีบแต่งตัวกันนะคะ
ใช่นุกกี้ก็จะมีชุดรอไว้แล้วนะครับ FC ถ้าอยากให้ร่วมรำก็แจ้งได้เลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ก็ฝากTP Skin นะคะทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้านะคะเจลอาบน้ำครีมเซรั่มนะคะ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan TP Coffee TP โกโก้นะคะช่วงปู่ปาริจิตที่ Line @TP Skin Official นะคะ ไม่รู้จะแคปหน้าจอยังไง
เออดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ กินไม่หมดไม่อิ่มครับ
ขอบคุณไอติมด้วยนะคะ
แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะหนาวนะ
อืมหมูนี่อร่อย
เดี๋ยวกินหมดไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่มาก็วันนี้ก็ นี่เลย ก็ได้ถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้แม่นก
แอดก็ยินดีและดีใจด้วยนะคะวันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะในส่วนของบริเวณ การทำขั้นบันไดนะคะทางขึ้นนะคะที่
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะก็วันนี้คือเตรียมทำอีก2ด้านนะคะ
ผม
ก็เป็นบันไดที่มีชื่อนะคะ
ไอ้อันนี้เรื่องครับ ของไอ้มนไอ้นี้
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ
มันถังเท่าไหร่คนหมอนี่ครับถังเท่าไหร่ครับ ฮะ อ๋อถังละพัน
โอ้ อ๋อมีราคาเหมาด้วย นะคะ เดี๋ยวหนูมาเอานะคะใส่แก้ว นี่ค่ะ
ผมกินมากก็เหมือนผู้ดีครับ
FC เรียก2รอบแล้วนะคะ โอ้มีอะไร
ฝากนิดหน่อยคุกกี้
อ๋อมีคุกกี้ให้หนู
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไว้กินกับกาแฟ
กินกับกาแฟกับโกโก้เนาะได้หมดเลยขอบพระคุณมากนะคะ
อ่าได้อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เล็กๆน้อยๆ เอเมนเอเมนนี่เป็นคริส
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ถึงมาถึงไม่ได้ไหว้ไงแต่ก็มา
ค่ะค่ะเป็นคริสค่ะ
สองคนกับพี่สาวอ่ะเป็นคริส
ค่ะ นี่นะคะ
มันอยู่ตรงนี้มันจะเอามาฝากป้า
ว้าว
เดี๋ยวมันมีชื่ออยู่ ฝากป้าก่อนแล้วจะมีของกลาง
ค่ะ
อันนี้
ถ้าหนูจำไม่ผิดนี่คือน่าจะเป็นข้าวหลามหนองมนแน่เลย
หนองมนหนองมน
เพราะว่าพี่สาวหนูอยู่ชลบุรีแล้วก็อันเนี้ยน่ะ
เนี่ยหนองมน
อยู่หนองมนหนูจำได้
หนองมนมีแต่ของก็เนี่ยของหนองมน
ค่ะของชลบุรี
วันนั้นมาที่มาจับแขนเห็นแขนน้อยๆยังจำได้นั่งตรงเนี้ยนะ
อ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่ว่าหนูจะรับปริญญา
ค่ะค่ะ
บอกทำไมดำอย่างนี้ <laughs>
จริงดำดำค่ะแต่ก่อนขาวค่ะก็
แขนน้อยๆ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ของเยอะ น้องไอลงลูก
ก็ FC เพื่อนก็ เคยมาแล้วนะคะ ก็ <laughs> จำกันได้อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รอบนี้คือ มากันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ขอบพระคุณสำหรับของฝากด้วยนะคะ ขนมคุกกี้ให้หนูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นุกกี้ต้องคู่กับคุกกี้ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ นี่แล้วก็มีของมาฝากที่ครัวกลางเยอะมากๆนะคะ
ค่ะคลิปนี้น้องมนต์ก็จะทำให้ ทีมช่างแล้วก็ทีมแม่ๆแล้วก็แม่นกด้วยนะคะ แม่นกผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มีเมตตานะคะ ช่วยสนับสนุนลุงพลป้าแตนมาโดยตลอดและสนับสนุนยูทูบเบอร์นะคะ ตั้งแต่อยู่กกอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ หรือเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือแม่นกก็สนับสนุนมาแทบจะทุกอย่างตลอดเลยเนาะ ก็วันนี้น้องมนต์ก็จะตอบแทนแม่นกเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยการทำกับข้าวนะคะ มื้อเที่ยงให้แม่นกได้ชิมด้วยนะคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยว พวกเรามาช่วยกันทำนะคะ
โอ้ของเยอะแยะมากมาย พี่เฟื่องสวัสดีค่ะ นี่ให้มีบุญนะคะ ปิดท้ายคลิปนี้
เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะคะแม่นกก็ได้ซื้อ
อาจจะมือสั่นหน่อยนะคะทุกคน
นะคะ ได้ซื้อหอยเชอรี่มานะคะ
วันนี้ก็ครึกครื้นนะคะ FC ก็
ว่า ชอบกินหอยเชอรี่กันนะคะแล้วก็มีพริกมีผักเยอะแยะเลยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะก็มี ถ้านับไม่ผิดเนี่ยประมาณ 2-3 ครอบครัวนะคะที่ มาในเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็ได้เจอทั้งลุงพลนะคะ ตลอดจนได้เจอยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
นี่นะคะ แม่นกซื้อเห็ดมาซื้อผักมาเยอะแยะเลยนะคะซื้อถั่วนะคะ
แอดเองก็ขอบคุณมากๆนะคะรวมถึงขอบคุณ
ก็
FC นะคะ แล้วก็ครอบครัวของแม่นกด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ